นี่แหละเราว่านี่แหละมันช็อตเก็บ5กิตงายกระโดดไปหนึ่งตัวสำหรับกิตงายตรงนี้ยังไงเอ่ยได้หรือเปล่าสองตัวสำหรับกิตงายและเหลืออีกสามตัวกิตงายเขาจะทำได้หรือเปล่ากิตงายบอกเอาแม่งคาป้อมนี่แหละพี่สามตัวสามตัวสำหรับกิตงายและสามตัวไปแล้วตรงนี้สี่ตัวสำหรับกิตงาย double kill และตรงนี้ก็เป็น mega kill
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น PP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ
ก็สวัสดีด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะ ก็ห่างหายไปนานนะกับคลิปในตำนานสำหรับวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะสำหรับวันนี้เราก็จะพามาดูหนึ่งในเกมในตำนานของกิตงายนะ ก็สำหรับในเกมนี้นะเป็น AWC ชิงแชมป์โลกของปี 2018 นะในเกมเนี้ยมันเป็นตำนานยังไง ในเกมเนี้ยกิตงายนะหยิบแพนด้าเว้ยลงมา jungle เว้ยเจอกับอเมริกาเว้ยและคือในเกมเนี้ยกิตงายนะสามารถใช้แพนด้าของเขาเนี่ยเก็บ pentakill ได้นะมาดูว่าเขาทำได้ยังไงนะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่านะ ก็นี่เป็น เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมในตำนานเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในพวกชิงแชมป์โลกอะไรแบบเนี้ย โอกาสที่จะเกิด mega kill คือมันน้อยนะเว้ยทุกคน คือแต่ว่าในแข่งใน rank ในอะไรธรรมดาเนี่ยนะ โอกาสที่เกิด pentakill อะนะ หรือ mega kill หรือเก็บ5เนี่ยนะ ก็มีค่อนข้างที่สูงอยู่ แต่อันนี้คือย้ำนะว่าเป็นชิงแชมป์โลกนะ เป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลก เพราะฉะนั้นนะ โอกาสมันเกิดน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถเรียกได้เต็มปากว่านี่เป็นหนึ่งในเกมในตำนานที่คนไทยสามารถทำได้นะ เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงคนที่สามารถเก็บ mega kill ได้ในการแข่งขันระดับโลกเนี่ย ถ้านับกันจริงๆอ่ะ นับคนได้เลยนะเว้ยหนึ่งแหละนะ อันนี้เท่าที่เราจำได้นะ เอาเฉพาะคนไทยนะหนึ่งกิตงายสองสลิมของดับเบิลโเทนเอ็กแล้วก็สามนาคอสของบูโนปิงนะ อันนี้คือเท่าที่เราจำได้เท่านั้นนะ ก็เรียกได้ว่าน้อยจนนับคนได้นะ เพราะฉะนั้นมันจึงถือว่าเป็นเกมในตำนานที่สร้างความฮือฮาให้กับหลายๆคนนะ ก็มาดูว่าในเกมนี้กินงายเขาเล่นยังไงทำจังหวะไหนนะทำไมถึงสามารถเก็บ mega kill ได้เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงแพนด้ามันไม่ใช่แบบตัว DPS ที่สามารถจ่าย damage ได้ตลอดนะ มันเป็นตัวประเภทที่แบบต้อง burst เป็นชุดๆนะ แล้วเขา burst ยังไงทำไมเขาถึงเก็บ 5 ได้ เราพูดกันตามตรงว่าเราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าช็อตไหนที่เขาเก็บ 5 นะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า
อันนี้อาจจะเป็นการลองแผนของเขาอยู่หรือเปล่าครับพี่ซี่ฮะ
ก็แพนด้า jungle นะมันก็มีช่วงหนึ่งที่มันติด meta แหละแต่คือสมัยนี้อย่าไปเล่นตามเด็ดขาดอันนี้คือย้ำตลอดนะว่าถ้าแบบเกมที่แบบเก่าแบบ 2-3 ปีไปแล้วเนี่ยนะอย่าทำตามเพราะว่า meta สมัยนั้นกับสมัยนี้ไม่เหมือนกันนะอย่างเช่น offlane พันนิดอย่างเงี้ยสมัยนี้ก็ไม่มีแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ offlane เอ้ย offlane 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 โอ้เป็นโจ๊กเกอร์ roam นะสำหรับเกมนี้สำหรับทีมไทยแลนด์นะนี่เป็นงานเจอกันระหว่างไทยกับ South อเมริกานะ
มากครับเป็นรูปสิงโตโคโดโมปิ้ง
<coughs>
โฆษณาได้ยิ้มไว้ไม่ซึมเปื้อน อันนั้นไม่น่า
และด้านบนตรงนั้นสกัดโดนหรือเปล่ากิจงายกระโดดมาหนึ่งจังหวะแล้วก็กระโดดทับไปแล้วก็แตกไปนะแล้วเป็น KSA นะได้ first blood ไปนะ แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยโดนหนักหรือเปล่าสำหรับ MYTH เอ้าตำนานแตกไปอีกหนึ่งตัวโอ้โห KSA double kill ไปนะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเซาท์อเมริกาอีกครั้งหนึ่ง
MYTH นี่แปลว่าตำนานนะ โอ้แล้วตรงนี้โรบิโอโดนถ่ายมาแล้วก็กระตุกไปยังไงศึก DC Merciless of Submission ไม่โดนนะ ถ้าโดนเมื่อกี้นี่ก็น่าจะหลอดดำอ่ะเออ
แถมคิวอีกหนึ่งคิวก็ได้
โอ้แต่คือโรมิโอคือเล่นแบบด้วยความ aggressive นะไปยืนแบบรอหลังป้อมเลยนะ
เรียกว่าจับทางหาแผนของตัวเองเจอหรือยังครับรู้สึกว่าจะเดินกันประหลาดอยู่นะฮะ
ตรงนี้โยกมาสำหรับ คัสสากับดิววี่สมัยก่อนดิววี่เล่น mid lane เหมือนกันนะดิววี่
อาจจะอยู่ในช่วงที่เขาลองอยู่ก็ได้เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเซาท์อเมริกาเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มเล่นได้ไม่นานครับ
แล้วตรงนี้มาตัดเลสได้หรือเปล่าไม่ได้นะ เลือดยังเหลือเยอะเกินไปเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็ประมาทเขาไม่ได้นะเพราะว่าดูอย่างบางประเทศเนี่ยอย่างเช่นจีนเนี่ยตอนแรกเขาก็มองว่ามันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนนี้ครับ
โอ้นำไป 2-0 นะแล้วเป็นโรมมิ่งด้วยนะสำหรับทีมไทยที่ได้ kill แล้วตรงนี้คัสสาคือเอาเรื่องโอ้โหเอาเรื่องจัดอะสำหรับคัสสาคนนี้
ตบไทยนี่ใครได้ฮะอุ้ย ฮะ โอ้เอาจรวดแต่โรมิโอครับ
roam ของ EVOS และโรมิโอมาตรงนี้ไม่แตกหรือเปล่าโอ้โห
ของซีเนียลครับมาช่วย
ซินเนียลแสงมาช่วยชีวิตไว้นะ
save ไว้นะแม้ว่าตัวจะไม่มาแต่
โอ้แล้วตรงนี้ยังไงเอวาเชียแล้วก็ตกมาโอ้โหแตกไปอีกหนึ่งตัวโอ้คือ
แล้วครับ โอ้โหเรียกว่า combo ลากไปกินครับโรมิโอ
ไทยแลนด์รายการนี่สุดจัดจริงๆเว้ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่เชียร์มันมากอะสำหรับไทยแลนด์รายการ
เลือดเหลือน้อยแต่รถก็กินโคตรแม่นเลยฮะ โอ้โหจังหวะเหมือนที่จะโดนคิวเองครับแต่กลับไปคิวเขาได้เฉยอะ
หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอะไรก็แค่ตบไก่อเมริกานะอย่าลืมนะว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดในอเมริกานะจะไปบอกว่าเขาทีมไก่ไม่ได้ถ้าไก่อะไม่สามารถมาถึงชิงแชมป์โลกได้หรอก
กินครับพอฆ่าฮีโร่ไม่ได้ก็ไปแปรงฟันใส่มังกรครับ ตอนนี้เห็นกินไม่ตื่นแล้วอารมณ์เสียไล่ฆ่าทั่วเลย
แล้วตรงนี้กิจงายผมพยายาม burst ให้เร็วที่สุดนะจ่ายทั้ง ulti skill 1 skill 2นะแล้วก็
ตัวฆ่าแก
punish last ไปนะ ก็มังกรสมัยก่อนมันได้ทั้ง EXP แล้วก็โกค่อนข้างที่เยอะนะเพราะฉะนั้นมันจึงค่อนข้างสำคัญในช่วงต้นเกมเพราะว่าแบบจะ boost EXP แล้วก็ boost gold ให้กับทีมอ่ะ
ลอยๆอ่ะ ตี แล้วผมว่าติดบอร์ดแน่นอนนะฮะยาสีฟันเลอะหน้ามองไม่เห็นนะหลังจากที่สตันไปแล้วแต่ถ้ามันเป็นยาสีฟันสีเขียวกล่องแปลงอะ
แต่ถ้าพูดกันตามตรงแพนด้านี่ skin นี้เป็น skin ที่เกลียดมากรู้สึกว่ามันตีไม่ค่อยแรงอ่ะเสียงมันดูแบบนุ่มๆยังไงไม่รู้เสียงมันแบบ
ตายครับ
เขาเรียกว่าไงไม่รู้ว่าโทนไหนอะแต้วแนวแต้วแนวเหรออะไรประมาณเนี้ยนะ
ด้านล่างซูเปอร์แมนครับต้องเลือกที่จะทิ้งป้อมเลยฮะกันไม่ไหวครับเรียบร้อยป้อมแรกก็ตกเป็นของไทยแลนด์ไวการ์ด
เหมือนมัน burst ไม่ค่อยแรงแต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ skin เข้ามาใหม่นะกินไงก็อาจจะแบบช่วย Garena ขาย skin อะไรมานี่เลยหยิบมานะ
ผ่านไปแค่ 4 นาทีเท่านั้นตอนนี้ทีมไทยแลนด์ไวการ์ดครับนำไปแล้วไกลกันได้ 3 ทางเอาครับแล้วรวมตัวติดและป่าของไทยแลนด์ไวการ์ดครับเซาท์อเมริกาครับแล้วปลายปากได้มา1ครับและทีครับตี
แล้วตรงนี้ตรงกลางยังไงเอ่ยโอ้ MYK ค่ะเจมตามขนาดนั้นยังเข้าไปเวทป่านะจิตใจเขาทำด้วยอะไรกันที่อเมริกาและกิจงายมาตรงนี้เดินหาอย่างเดียวแล้วกระโดดทับ2มาตรงนี้เก็บไป
เข้าเปียก น้อยตาม
โอ้เก็บไป 2แล้วกิจงายตรงนี้หรือว่าจะเป็นไม่ใช่
เอาใส่ช้างนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันในเกมนะฮะ
mega kill นะเก็บไป 2ตัวนะโอ้โห
ตายไป 2ครับ
double kill ไปนะ
สรุปให้แค่นี้พอ
โอ้เอาเรื่องจัดว่ะโอ้แล้วคือเคสเด็ดยิงแม่นมากแล้วแตกไปนะสำหรับตรงนี้โอ้ดิววิ่งเข้าไป
เมื่อกี้เล่นของตึงเหมือนกันนะแล้วเป็นโอ้ ย
last shot ได้
แชบแชบกระดุมแช่
คือดูดิทุกคนนะคืออยากให้เขากลับมาแข่งกันจริงอยากให้เขากลับมารวมตัวกันจริงเป็นทีมที่
ด้านบนครับแฟนๆครับเหมือนจะยืนสู้กับเต่าไม่ได้ครับตอนนี้บอกแล้วไทยแลนด์ไวการ์ง่ายมากฮะ
อาจจะไม่ได้เก่งที่สุดแต่เป็นทีมที่เล่นได้มันที่สุดอะเนี่ยดูดิ4 นาที
ด้วยความบ้าคลั่งของเจ้าหมีน้อยฮะ
kill ไป 6ตัวเกมที่แล้วอันนี้ไม่ได้พูดเลยนะ
เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรฮะ
เกมตำนานเนี่ยเกมหนึ่งเนี่ยที่เขาเจอกับเซาท์อเมริกา 6 นาทีทีมนี้
หมีเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไรนะตีแต่ในป่านะมีเพื่อนดุดันเหลือเกิน
kill ไป 16 ตัวใครไม่เชื่อลองไปหาดูคลิปในช่องมีอยู่นะ
ไม่หมีน้อยโผล่มาเพื่อทำให้แล้วสุดท้ายเขามากินเองหมดนะอ๋อกินเพื่อเคี้ยวแล้วหมีเอามากลืน
ตำนาน กิจงานที่ทำให้คนอเมริกาช็อกอะไรอ่ะลองไปหาดูนะ 6นาทีนะทีมไทยแลนด์รายการ kill ไป14ตัวแล้วจบเกมนะอเมริกาที่แบบเหวอแดกอะนะ
ครับรู้ตัวว่าไปป่าเขาดูไม่ work นะครับกลับมาบ้านเราดีกว่าครับกลายเป็นว่าไทยแลนด์ไวการครับมาเล็งที่ด้านล่างครับพอคลิปโตไนเข้ามาครับแล้วปาไปฮะ
คิดเอาแล้วกัน โอ้แล้วตรงนี้ข้างล่างยังไงเอ่ยโอ้โห DC 2 ลุม DC 1 นะโหตรงนี้ซูเปอร์แมนนี่เป็นศึกแห่ง DC และกิจงายกระโดดมาเป็น
โอ้ยผมว่าไม่ได้ทำจากไวเบเนียมนะไอ้กระด้ามปากอันนี้ครับคลิปโตไนชัดๆโอ้โหแต่ตรงกลางครับเต่าฮะโดน 3 รุม
โน่เป็น โรมิโอนะที่ได้ kill ไปกิจงายบอกโอ้โหอุตส่าห์วิ่งมาอย่างเร็วแล้วมาจ่าย ulti นะแล้วตรงนี้เต๋ายังไงเอ่ยได้หรือเปล่า
1 นะแต่ก็ยังไหวอยู่ฮะใช่เลยครับต้องเรียกว่าเป็นการ1 รุม 3มากกว่าครับ
โอ้เมื่อกี้นี่ศึกแข่ง DC นะ
เลือดเต่าแทบไม่ลดแต่ฝั่งตรงข้ามครับมีลดไปข้อหนึ่งนะฮะ
โอ้โหนี่มันเกม DC ชัดเลยดีกว่าแต่ทีมไทยแลนด์ไวกัสมีอะไรมีเดอะแฟต
ด้านบนโอ้โหแล้วสกัดครับออกเข้าเฮลเมสติกครับนี่ครับออกเจอกันเต็มเลย
มีโจ๊กเกอร์มีวันเดอร์วูแมนนะ DC 3 ตัวนะส่วนเซาท์อเมริกามีซูเปอร์แมนนะ DC
ด้านบนครับเต๋าฮะนี่ฮะ
1 ตัวนะคือเอาจริงบางทีไทยอาจจะแบบอยากได้ DC 4ก็ได้นะเว้ยแต่แบบไม่ได้แล้วตรงนี้เรียบร้อยหรือเปล่าเขาชื่อว่าอะไร
เต๋ามาเต๋ากับไม้ครับแล้วไปเก่งกับเขากด ultimate ใส่ด้วยครับ โซโดะฮะ ชื่อเป็นญี่ปุ่นครับแต่กลายเป็นผงไปแล้ว
ทากิยูซาโดะเหรอโอ้โห
โอ้โหมีการ teammate ต่อเดี๋ยวโอ้ลงมาครับอ้าวจุดครับสำหรับทีมเซาท์อเมริกา
นี่มันคนอเมริกาจริงไหมโอ้และถึงกับ pause เลยนะจังหวะนี้นะ Bracelet of Submission เดี๋ยวเรา
ครับ
skip ให้แล้วกันเนาะ
แล้วดูจังหวะแล้วนี่เดี๋ยวมาดูครับว่าจะทายถูกหรือไม่ฮะทำไม
โอเคมาดูกันต่อเลยนะทุกคนเมื่อกี้ Bracelet of Submission ใส่
เลือดมันน้อยจัง ปึ๊บปั๊บ
ตำนานเข้าไปปึ้มตรงนี้และ warp มาแล้วก็ไม่น่าจะรอดโอ้โหและเกี่ยวมาดูดิ
ไหนครับไหนกินไงผมยืนเนื้อที่จะมากระโนะครับไม่ต้องไปสนใจครับ
ฮือฮามากบอกเลยช่วงนั้นนี่คือแบบสร้างชื่อเสียงให้กับทีมไทยเยอะแยะมากมายไม่แปลกใจที่แบบเขาจะเป็นบุคคลที่หลายๆคนยกย่องเขานะสำหรับกิตงาย
10-0 นะตอนนี้สิ่งที่ลุ้นมากสุดนะคือเรามาดูกันว่าเซาท์อเมริกาจะสามารถตีไข่แตกได้หรือไม่
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่เป็น FC ตัวยงของเขาเลยนะรู้แทบทุกเรื่องนะบอกเลย
ครับมาดูอีกอย่างครับจากการกด ultimate ไปแล้วครับเป๋าวิ่งไล่กระแทกไหลติด knock up ครับและมีการวาง
แต่จริงๆเราก็รู้แทบทุกเรื่องเกี่ยวกับนักแข่งทุกคนนะเพราะเราเป็นนักวิเคราะห์โอ้แล้วตรงนี้แตกไปนะสำหรับ
stun จากอลิสครับดูเหมือนจะสวยงามแต่ก็ไม่สามารถช่วยทากิ
ทากิยูโซซาโดะนะ
ซาโดะได้ฮะ ผมชอบชื่อเขานะ
อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ชื่อเขาแบบญี่ปุ่นมากเลยฮะ
เลตำนานเคล
ตอนนี้ครับคนดูฮะเรามาร่วมสนุกกันดีกว่าให้มาทายกันว่าไทยแลนด์ไวการ์ดใครจะตายคนแรกฮะ
แล้วก็ซากเหรออีกคนนึง
ครับผม
ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยตรงนี้ยังไง
เดี๋ยวเป็นการหยอกล้อใจร้าวเล่นๆนะ
ผมรู้สึกว่าจะโดนแกล้งตลอดเวลา
ไม่มีอะไรฮะ
แล้วคือ6นาทีทีมไทยคิวไป 11 ตัวคือแบบเล่นกันโหดมากอะทีมไทย
ต้นรักใจร้าวครับห้ามคนเรียกว่าเนี่ยให้เกียรติใจร้าว
นะ
อันนี้ให้เกียรตินะพี่
คือสมัยนั้นก็เป็น
ใช่
ถือว่าให้เกียรตินะ
สมัยที่ ROV กำลังฮิตๆเลยในไทยที่แบบโอ้แข่งกันทีนี่คนดูหลักแสน2แสนนะสำหรับทีมไทยโอ้แล้วตรงนี้ซากไถสวยมากแต่โรมิโอบอกไถใครมีนะบัสเลวาซามิ
โอ้ถ้าผมไม่ให้เกียรติเลือดออกแล้วนะใจเย็นนะพี่ใจเย็น ขอบคุณใจร้าวด้วยที่มาผมเรียกได้ว่า ในวันนี้
โอ้แล้วเขา
ชันตรงนี้แล้วเกี่ยวไปบัสเลวาซามิชันโดนสี่แล้วคือยังไงกิจไงตรงนี้จะเป็นช็อตเก็บ5หรือเปล่าตรงนี้เลือดโลกิจไงพยายามเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้กิจไงยังไงเอ่ยกิจไงพยายาม
ตีครับอย่างสวยโคตรแจ่มฮะ damage ที่เหลืออยู่ไหนครับแล้วเดี๋ยวพี่เข้าไปเห็นว่าไม่มีใครตามก็ถอยสิครับ
เอาละฮะเซาท์อเมริกาครับยังตีไข่แตกไม่ได้ในเกมนี้ครับแต่เหมือนว่าไทยแลนด์ไวการ์ดครับ
เล่นอยู่กับสกัดอยู่ด้านล่างนะ โอ้กิจงานนี่รวยมากอะเวล 12
จะเร่ง speed ได้ไม่เท่าเกมที่แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วง10 นาทีแล้ว
และคือฝั่งตรงข้ามนี่ เวลต่ำกว่าทีมไทยทั้งหมดเลยนะ6 7 8 9 ฝั่งไทยนี่ 10 up หมดเลยนะ
หรือจะลอง เ
อ๋อมีสกอร์
การเงินนี่แบบห่างกัน 10,000 ตั้งแต่นาทีที่7โอ้โหอยากให้ทีมนี้กลับมารวมตัวจริงๆเขา
ใช่ไหมครับ KD เยอะ
ครับ
ช่างแบบ
ไปปุ๊บ
และตรงนี้กิจงายกระโดดเข้ามานี่แหละช็อตเจ็บ 5ว่าอัน1ตัวนะสำหรับกิจงาย 1ตัวสำหรับกิจงายและตรงนี้ยังไงและตรงนี้ยังไง
โอ้แต่ตรงนี้ซูเปอร์แมนโดนไฟบอลเรียบร้อยเป็น ultimate ของกิจฮะแล้วสกัดลิฟต์เข้ามาอีกหนึ่งคนนะพยายามที่จะปัดหนีออกไปครับ
ใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะทุกคนนะแยกไฟกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่กิจงายคิวไปกี่ตัวแล้วหรือว่านี่ไม่ใช่เกมเก็บ5หรือว่าเราเริ่มสับสน
ดูเหมือนทันบอลไปโอ้ยโรมิโอเกือบเป็นศพแรกของทีมอะ
สไตล์การพากย์ถึงสไตล์ของประเทศหนึ่ง
แล้วนะ ตอนนี้ทีมงานหามาให้นะ
นะครับที่เป็น สปอร์ตนะครับซึ่งเขาจะกัน 3คนและเขาเป็นไมค์หนึ่งทุกคนเลย
<coughs>
ใช่ไม่หนึ่งทุกคน
ลองไหมลองไหม
จะได้ครับพี่
นะครับเดี๋ยวขึ้นปุ๊บขึ้นตามเลยนะ ครับเอาแล้วไปครับ
แล้วตรงนี้ไง อันตีมาสับดิวี่และ MYTS แตกหรือเปล่าในวันนี้กระโดดลงมาจะกระโดดเข้าหรือเปล่าไม่เข้า
ไป ตัวครับแล้วกำลังตาม เอาแล้ว
ทรมานมากพี่
นะเป็นไงนิ่งจัดอะนะถ้าเป็นสมัยนี้บางคนเอ้ยเลือดน้อยๆต้องแลกไม่ใช่นะบางทีเราแบบเน้นแบบยังไงเราก็ไม่ตายไงเอา perfect score อะไรประมาณนี้ได้ไง
เดี๋ยวผมลองใหม่ก็ได้พี่ลองใหม่ลองใหม่
ขึ้นเลยขึ้นเลย
แล้วตรงนี้โจ๊กเกอร์ยังไงกระโดดมานี่แหละช็อตกิจงานจะเก็บ 5หรือเปล่ากระโดดเข้ามาและ1ตัวตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะ
ตีกิน ไม่น่ารอด
เดี๋ยวแฟนเข้าไป
แล้วมันช็อตไหนวะที่กิจงานเก็บ 5วะเนี่ย
ไปต่อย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 ครับแล้วมีฟัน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 ครับโล่โล่ตีต่อยต่อยตีตี
และตรงนี้นี่แหละกิจงานกระโดดเข้ามาไม่ได้อยู่ดีเอาแล้วแตกไปก่อนเป็นดิวเป็นคัสสะนะที่ได้ kill ไปนะ
ต้องช่วยกันโอ้ ยตอนเช้าเขาตายไปแล้วครับตอนเย็นก็ไม่รู้จะเป็นไงแล้วเป็นที่เกิดติดต่อเนื่องครับด้านล่าง 3-4
และกิจงานพยายามเลี้ยงคลิปอยู่หน้าป้อมเขาอยู่นะ
เขาทำได้ไงพี่
ฮะ
เขาทำได้ไงครับ
คือเขาไม่แคร์กันไง
เขาไม่แคร์กันแล้วตรงนี้ครับไซโคนหมุนเข้าไปแล้วเรียบร้อยสกัดไปได้ครับ
คือคัสสะนี่โจ๊กเกอร์เถื่อนจัดเลยวะโอเกมนี้กระโดดเข้าไปแล้วเหยียบหัวเป็น defeat ของดิวี่ไปนะ
คือผมว่าเขาน่าจะชินแล้วแหละกับการพากย์แบบเนี้ย
ไม่เขาอาจจะพอถึงช่วงไฟเนี่ยเขาอาจจะปิดไมค์อีกคนเลยก็ได้พี่ให้แบบไม่ได้ยินกันแล้วต่างคนต่างพากย์ไปเลย
ผมว่าไม่แน่อ๋อเขาเหมือนแบบเขาไม่อย่างที่เห็นเขาเวลาเขาพากย์เขาจะถือไมค์แล้วเขาจะพูดใส่กันคือแบบว่า
ตรงนี้ 8นาทีนะไทยนำอยู่ที่
เขาจะเร่งอารมณ์
14-0 นะ
ให้ทุกคนรู้สึกว่ามันจะต้องสนุกไปกับเขา
เอาเรื่องจัดนะสำหรับทีมไทย
อ๋อเหมือนแข่งกันว่าใครตะโกนดังกว่าชนะใช่ไหมครับ
อย่าบอกนะว่าจะเก็บ
ครับผม
ผมเดี๋ยวแฟนเข้ามาแล้วดิวเอาแล้วไงพี่กลับไปแล้ว
mega kill คาป้อมเนี่ยเหรอโอ้แล้วตรงนี้แตกไปเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นไรผมยังไม่ทันเลย
ดูผิดดูผิดดูผิด
เอาไปครับเสียติแล้วครับ
โอ้แล้วตรงนี้พยายามแบบดัน3เลนเลยนะสำหรับทีมไทยนะ
มีคนบอกว่าแบบเดิมดีไหมพี่
ก็เป็นแผนเขาเรียกไงเป็น basic นะเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
เฮ้ยบอกแล้วว่าแมตช์นี้เราเอาฮา
ถ้าแบบรู้สึกว่าขึ้นบ้านยากอะไรเงี้ยก็ดัน creep 3ทางนะให้เขาเรียกว่ากันทางไหนแล้วตรงนี้
โอ้แล้ว
warp มายังไงตรงนี้นัวเนียกันมากและกิจงายเราอยู่ไหน
ไปครับ
กิจงายกระโดดมาตรงนี้แล้วกระโดดไปยังไงได้หรือเปล่าไม่มีใครแตกโอ้
โดน ตัวแมน ครับโอ้แล้วตอนนี้ป้อมแตกแยกย้าย
what the fuck จะเลือดน้อยลงกันหมดเลย
แล้วมีศพแรกครับเป็นทางด้านของโรบิโอตายไปก่อนนะเมื่อกี้มีใครโรบิโอจะตายไหมฮะ
โอ้แต่ทีมไทยเราไข่แตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ 14-1 นะตอนนี้นะ
ตายแล้วครับ
พอแย่งกันมาก <laughs> มึนมาก
<laughs>
โอ้แล้วตรงนี้โอ้ดิววี่เข้าไปจ่ายแล้วคือแรงมากโอ้โห flicker มาโอ้โหสวยจัดเลยนะแต่ตัวเองน่าจะแตกไปด้วยนะดิวี่ตรงนี้และกิจงายตรงนี้ยังไงตีป้อมก่อนนะ
เอาครับเสาไปแล้วครับแต่ว่าลุงกิจนะตีป้อมอย่างเดียวแล้วครับ
โอ้พยายามเก็บ3 ทางนะสำหรับทีมไทยแลนด์ และกิจงายจังหวะนี้ยังไงเอ่ยเวล 14 แล้วนะกิจ
แล้วตอนนี้มีคนสังเวยอีกหนึ่งศพนั่นคือทางด้านของเดวี่ฮะอันนี้ไม่รู้ว่าเขาได้ยินเราพากย์หรือเปล่าเขาเหมือนพยายามเล่น entertain นะฮะ
เอ้ยเนี่ยแหละฮะแมตช์ entertain 9 นาทีครับบอกเลยว่าสนุกนะครับโหดมันฮามากๆจริงอยากจะได้สักหนึ่งคนเนี่ยเอาให้สุดโต่งกันไปเลย
โอ้15-2นะ
ผมกลัวเราตีกันเองก่อนนะพี่
เอ้ยไม่ตีกันเองครับเราสามัคคีชุมนุมกันไม่เคยร้องใช่ไหมเราอะ
พวกเรา
แล้วตรงนี้เหลือเองก็แค่แบบบาแหลกด้านล่างนะสำหรับทีมอเมริกาโอ้โรมิโอคือมาคนเดียวเหมือนมาแบบเป็นทีมอะโรมิโอดูดิดูโรมิโอมาดิทุกคนโอ้โหโรมิโอออกมาเลยบัตรสเลตออฟซัมมิชันแล้วคือโอ้โหโรมิโอเข้าไปโอ้นี่มันตำนานของโรมิโอหรือเปล่าครับน่าจะแตกหรือเปล่าจังหวะนี้เข้าแบบนี้ไม่น่ารอดนะแต่กินงายเก็บ Dark Slayer ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ
เราจะไปอย่างนี้กันต่อดีเหรอพี่
เฮ้ยมันไปแล้วไปให้สุดเล็กป้อมเดียวเองเดี๋ยวก็จบแล้ว
เอามาครับเดวี่
เอาครับ โอ้โหเฮ้ยนึกว่าจะมีอะไรครับเดอะแฟตวิ่งมาให้เจอเล่นนะ
แล้วตรงนี้
คือตอนนี้เราจะไม่เห็นเลยว่าไทยแลนด์การเนี่ยชาร์จแต่ทีเพราะโดน
เข้ามาแล้วโจ๊กก็ ได้ป้อมไปเป็นที่เรียบร้อยนะและคัดสาโดนมากและกิจงายมายังนี่แหละเราว่านี่แหละมันช็อตเจ็บห้ากิจงายกระโดดไป1ตัวสำหรับกิจงายตรงนี้ยังไงเอ่ยได้อีกหรือเปล่า2ตัวสำหรับกิจงายและเหลืออีก3ตัวกิจงายเขาจะทำได้หรือเปล่ากิจงายบอกเอาแม่งคาป้อมนี่แหละพี่3ตัว3ตัวสำหรับกิจงายและ3ตัวไปแล้วตรงนี้4ตัวสำหรับกิจงาย double kill และตรงนี้ก็เป็น mega kill ไปนะสำหรับกิจงายนะ quad kill แล้วก็เป็น
แล้วจบเข้าไปที่ป้อมอย่างนี้เรียบร้อยครับไทยแลนด์ชนะไปในคู่นี้ฮะ
mega kill โอ้โหสมแล้วนะ ถือว่าเป็นตำนานนะสมที่เป็นตำนาน
นี่เป็นมิติใหม่ที่ผมไม่เคยได้พบมาก่อนเลยฮะ
ครับ
โหดเอาเรื่องนะ ก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบาย
ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่า